สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keroro-z TH นะครับผม อยู่ผมเช่นเคยในเกม Ragnarok ออนไลน์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผมรองรับทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมสามารถเล่นบนมือถือได้นะโอเคลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยแล้วก็ลิงก์สอนติดตั้งอยู่ใต้คลิปวิดีโอผมเลยนะครับผมโอเคก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นกันได้นะครับผม วันนี้ก็ ต่อจากคลิปเดิมเลยนะครับผมที่ผมไปล่าคอมมา2กรัมได้มา33อันก็33อันนี้ก็คือจะมาตีบวกเองเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่า rate ตีบวก 10% เนี่ยบวก1ถึงบวก7เนี่ยมันจะกินผมเยอะแค่ไหนนะแล้วก็ ตีให้สุดเลยนะตีไปถึงบวก9เลยนะ โอเคถ้าบวก9ได้หลายอันเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นบวก10ด้วยโอเคก็เดี๋ยว ซัดเลยแล้วกัน ไป บวก1ถึงบวก7อ่ะโอกาสติด 90% นะครับผมโอเคก็ โอกาสแตกเนี่ย มันแค่ 10% นะแต่ส่วนใหญ่ 10% เนี่ย มาบ่อย 10% เนี่ยมาบ่อย10% อันนี้ 10% ไอ้เป่งๆเมื่อกี้คือ 10% ใช่ไอ้เป่งๆเมื่อกี้คือ 10% ครับผม สวยค่อยๆไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย 10% มาอีกดีวะ บวก7มา2อันแล้วว่ะบวก7มา2อันแล้วว่ะ โอเคซื้อนี่ได้ทีละ15อันว่ะ ไม่งั้นมันหนักเกินไป hunter ส่วนใหญ่ hunter แบกของได้ไม่เยอะนี่ไง 1% เอ้ย 10% บวก1แหก2อันน่ะ บวก1แหก2อันนะครับ น่ากลัวนะบวก1นี่น่ากลัวนะพูดถึง สวย อ่ะบวก7มา3มันจะมาครึ่งครึ่งเปล่าวะแล้วบวก1ก็แหกอะไรเงี้ย ว่ะบวก1ไม่แหก สวย
Your magic can't be erased, can't be erased.
You found a different side of me, the one I like to be.
อ๋อผมก็นึกว่าผมตีแหกไม่ใช่นะมีคนมาตีแหกข้างๆผม
Like someone pretty neat.
อ่ะแร่ผมหมดเหรอ
Side of me, yeah.
ซื้อแร่ก่อน เริ่มซื้อได้20ชิ้นแล้ว เริ่มซื้อได้เยอะขึ้นแล้ว
You found a different
มันก็จะนานหน่อยนะ
the one I like to
บวก1ถึงบวก7มันก็จะนานหน่อย
be. Me, yeah.
โอเคแล้วหลายอันด้วยนะแล้วคือหลายอันด้วยนะ โอเคก็เดี๋ยว ไล่บวก1ถึงบวก7ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันค่อนข้างที่จะยาวแน่นอน เดี๋ยวมาดูตอนบวก7ขึ้น8กันเลยนะเดี๋ยวให้ดูวันนี้ก่อนว่า มันจะ7ไหมแต่ค่อนข้างที่จะไปได้สวยนะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแหก เพราะว่าแหกบวก1ไป2อันก็ติดบวก7ไป5อันแล้ว6อันแล้วดิ อุ้ยถือว่าโอเคถือว่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมไล่บวก7แล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับก็33อันเปล่าเมื่อกี้ผมได้บวก7มา19ชิ้นนะโอเคผมได้บวก7มาทั้งหมด19ชิ้นนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูเลย สูตรไม่มีนะยืนตีธรรมดาเนี่ย มันจะมาก็มาเดี๋ยวขึ้น8กันเลย อ่ะ มาดี บวก8มาดีครับชิ้นแรกก็มาแล้วนะบวก8ชิ้นแรกก็มาแล้ว โอเคบวก8ชิ้นแรกมาแล้ว บวก8ที่2ว่าไงอ่ะไม่เป็นไร ยากค่อนข้างที่จะยากหน่อยบวก8อ่ะไม่เป็นไร มันจะแหกรัวๆก็เรื่องของมัน รัวไปแล้วอันนี้รัวไปแล้ว เฮ้ยมันติดยากจังอ่ะ <laughs> ติดยากจังอ่ะ2อันเว้ย สูตรก็ไม่มี โอ้ยได้มา2อันนี้เอง เราจะได้เห็นบวก9กันบ้างหรือเปล่าคลิปนี้ แต่แหกรัวเลยนะ แต่แหกรัวเลย โอ้ยแหกเยอะไปเปล่า ให้ได้ลุ้นบวก9บ้างดิโอ้โห มาหน่อย บวก8 3มาแล้วนะแต่แหกไปรัวๆเลย แหกไปรัวๆเลย มือขวาไป อันที่4อันที่4มาเว้ยมาเว้ยบวก8 4อันแล้วเว้ย8 4อันแล้วเว้ยบวก8 4อันแล้วเว้ยดูชื่อดูชื่อด้วยดูชื่อด้วย มา โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเพิ่งติดมาเมื่อกี้ไม่เป็นไร ใจเวลาแหกอยากจะเอา8ขึ้น9เลยเนอะใจตอนแหกอะ5อันครับบวก8 5อันละครับบวก8 5ละครับ ว่าไปน้องๆบวก8 5ละครับ6อันไปเลยละกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้6อันไปเลย6อันไปเลยละกัน6อันไปเลยละกันบวก8ได้6อันแล้วนะ มันต้องมีบวก9มาอันหนึ่งอะ จริงมันต้องมีบวก9มาอันหนึ่งอะ อ่ะเดี๋ยวนะสักครู่นะ เป็นไรเนี่ย โอเค มาละมาละ ไปเฮ้ย โอ้ยบวก8ติดต่อกันเลยนะติดต่อกันเลยนะบวก8 7อันเลยเหรอ บวก8 7อันว่ะ ต้องมีบวก9บ้างอ่ะคลิปเนี่ยมันต้องมีบวก9แล้วล่ะ แหกไปแหกล่อ บวก8มาอีกเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร บวก8มาอีกครับอู้เยอะเลยนะ บวก8 8อันเลยนะ บวก8 8อันเลยนะ บวก8 8อันเลยนะจาก33อันนะผมว่าบวก9ต้องมาบ้างแล้วแหละจังหวะเนี้ย นี่ล่าเองตีเองเลยนะโอ้โหล่าเองตีเองเลยนะ บวก9มา อุ้ย อันแรกมาเลยบวก9อันแรกมาเลยครับบวก9ถ้าได้บวก9 2อันนี้ขึ้น10เลยนะ ถ้าได้บวก9 2อัน3อันนี้ขึ้น10เลยนะ เฮ้ยบวก9มาแล้ว1อันนะ ว่าไงอ่ะ บวก9ไงบวก9ขออีกอันหนึ่งดิจะได้ลุ้นบวก10 2อันเลยขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่งโอ้โห ยาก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 ไม่แปลกไม่ติดไม่แปลกเพราะมันยากมาก บวก9มาอีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่งโอ้โหยากยาก ยากยากยากเหลืออีก4อันว่ะขอบวก9อีกสักอันหนึ่งวะผมแม่งมาตั้งแต่อันแรกเลยอะ ยากว่ะ เผลอๆแม่งบวก9ไม่ติดเลยแม่งติดให้อันเดียวเผลอๆแม่งมาให้อันเดียวอันแรก โอเคว่ะ มันอาจจะแบบบวก9ไม่ติดแล้วแล้วก็แบบไปติดอีกทีบวก10อะไรเงี้ย เฮ้ยมาหน่อยดิคลิปวิดีโอเนี่ยต้องเอาหน่อยดีบวก9 2อันดีโหบวก8ต้อง8อันบวก9ติดอันเดียวบ้าหรือเปล่าโอ้โหแม่งบ้าจริงว่ะ บวกโหบวก9บวก9ติดอันเดียววะบวก9ติดอันเดียววะว่าไงวะ เฮ้ยบวก9ติดอันเดียวอะ ต้องบวก10แล้วล่ะคือแบบมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ คือบวก8อะติด8อันเลยนะแต่บวก9ติดอันเดียวไอ้เหี้ย คือบวก8 8อันแม่งให้บวก9แค่อันเดียวอะ คือมึงต้องบวก10แล้วจังหวะเนี้ย โอ้โห อ๋อ ยาก พูดคำเดียวเลยว่า ยากครับผม rate drop อะยังค่อนข้างที่จะโอเค แต่ rate ตีบวกอะนะดูคลิปวิดีโอผมไว้นะ ยาก นี่บวก10ติดเตียคมแล้ว ใครเขาเอามาขายกู ใครเอามาขายกูกูอย่างชอบไป 35,000 เลยนะ <laughs> ไม่ซื้อโอ้โหมาขายอะไรตรงนี้ไม่ได้หัวร้อนขนาดนั้น โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะโอเคครับก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สนุกสนานกันไปนะคอม33อันนะก็ได้ลุ้นอยู่นะ บวก8 8อันก็ถือว่าเฮ้ยเยอะอยู่นะ ก็ ใครมีคอนเทนต์อะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอผมได้นะอันไหนที่ผมพอที่จะทำได้ก็จะทำให้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมนะ